สวัสดีครับ มาพบพ่อพ่อกับลุงอุ๊ดอีกแล้วครับมื้อนี้สิพามากินแบบลาบเป็ดครับ อันนี้เครื่องปรุงครับผักเครื่องปรุงลาบต้ม ใส่บักขามเปียกครับสูตรสารคามครับ นี่ตรงนี้ก็ฟักเรียบไอ้แยก หนังครับ เป็นหนัง แยกเครื่องใน แยกเนื้อ อันนี้ตรงไว้แต่ฟักลาบครับเนื้อตรงกระดูกมันนี่ก็ มันจะต้มครับน้ำต้มครับ ดังไฟอยู่ครับนี่ครับ เราติดตามผู้ชมครับ เป็นสูตรสารคามนะครับเนาะคลิปนี้สิเบิ่งกันยาวๆครับเนาะ หนังตรงนี้แยกออกมาแล้วครับ ต่อไปก็สิ ตรงนี้เนื้อแยกออกมา จากขา นะครับสิได้ฟักแล้วครับ มาติดตามนะครับเด้อ ฟักเนื้อครับเนื้อเป็ดลาบเป็ดครับ ฟักแบบนี้เลยครับ มาเบิ่งลาบเป็ดสูตรสารคามครับพี่น้อง ตัวนี้ขั้นอันนี้ตัวนี้ลาบแล้วครับนี่ครับ เย็บไว้ คั้นน้ำเกลือออกได้ต้มครับ ต้มให้สุก ข้างหม้อกันครับ ใส่ตะไคร้ ต้มหม้อต้มครับใส่หม้อต้ม ข่าครับ มะกรูด ใส่เลยร่อหม้อเดือดครับ ปิดฝารอบหมดเลยครับพี่น้องครับ นะ รอติดตามครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้ครับไอ้เนื้อ เอามาคั่น บีบมะนาวใส่กับเกลือครับคั่นน้ำข้าวออกครับนี่ครับ น้ำข้าวออก คั่นน้ำออกเราจะเอาไปต้มกับ พวกกระดูกครับ น้ำเดือดแล้วครับต้มเลยครับ หยิบใส่เลยครับนี่ครับ นี่ ใส่หม้อต้มเลยครับ ส่วนส่วนตัวนี้จะเป็นหนังครับ หนังอาจจะต้มเพื่อจะเอามาซอยใส่ลาบครับ ต้มให้สุกนะครับ รอจะข้าวครับ ตัวนี้จะต้มเพื่อกันต้มเหมือนกันครับต้มให้สุกเลย เนื้อเสียดาบครับเป็นปั้นเป็นก้อนเลย เป็นปั้นเป็นก้อนครับ รอสุกครับ ตั้งหม้อเดือดแล้วครับ เดือดตัก เนื้อที่ซับไว้ ขั้นขั้นนะครับ ไว้จะมาตำ ที่เลือดน้ำ พักไว้ให้มันเย็นก่อนครับ หรือซอยใส่ลาบครับเลือด มีหนัง หนังครับต้มหนัง สุกแล้ว ซอยใส่ลาบครับเครื่องใน ตับกับใส่ครับ กับกึ่นนะครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวเย็นก่อนครับเดี๋ยวจะซอยครับ ตัวในหม้อนี่ก็ต้มไปอย่างสุกแล้วครับบัดนี้ ขออนุญาต ใส่มะขามจากสองหน่วยครับเนี่ยมะขามดิบ ส้มๆว่าได้สดน้ำส้มๆฮ้อนๆครับ ไว้หม้อไว้ครับเดี๋ยวเราจะมาซอยนะครับ หลังจาก ซอยแล้วนะครับนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ไอ้เนื้อตรง เฮาคั่นเอาไปต้มมันจะเป็นจังซี่ครับแล้วก็ ตัวนี้หนังครับเครื่องในครับซอยซอยซอยครับก็จะใส่ลาบครับ ตรงที่เราไปต้ม จะไปตำนะครับนะครับพี่น้อง หลังจากเอาใส่กบแล้วนะครับเนาะ นี่ที่ตำเนี่ยครับพี่น้องตำ เมื่อที่บะ ลาบไว้แล้วครับ ต้มแล้วสุกเรามาตำครับ ตำให้มุนเลยครับ มันแตกๆเขาขันน้ำข้าวมันออกแล้วครับ ตำมุนๆครับในหม้อก็ต้มไปครับบ่ทันได้ปรุง เพื่อจะเอาน้ำ มา หยอดใส่ในลาบน้ำจังหน่อยครับ เพื่อว่าผู้ บางคนบ่มักแห้งบ่มักน้ำจังซี่นะครับ มักแบบน้ำน้ำจังหน่อยหรือมักแห้งจังซี่ก็บ่คือกัน หลังจากตำมุนๆแล้วครับ ตำมุนๆแล้วครับ ตักออกใส่ กะละมังเครื่องในเฮาซอยไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำจักหน่อยครับ น้ำต้มจักหน่อย นี่ครับตำนี้ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ ใส่น้ำส้มจักหน่อยครับ เอาพอดีพอดีครับ เพื่อเราใส่ข้าวคั่วไว้น้ำเนยมันก็จะแห้งไปเลยครับ ก็เป็นน้ำอุจุก็ได้ครับนี่ครับนี่ครับ พี่น้องเห็นปะ มืดแล้วครับเห็นแต่เว้นๆก็จะว่ามืดเนี่ยครับตำนี้ครับ มันก็ปรุงเข้าไปเลยครับ ใส่ข้าวคั่ว มักหน่อยมักหอม มักหลายแล้วแต่ผู้มักครับ ข้าวคั่วหอมๆคั่วใหม่ แก้วเพื่อว่าพริกผงพริกป่นครับใส่เข้าไป รสจัดๆไปเลยลาบเป็ด ผงชูรสครับ ปรุงผงชูรส นัวๆหน่อย เหลืองเน่าครับ มักสมมักมักสมครับเราแต่ผู้มักนะครับมันบีบใส่ละลายก็ได้สม เหนียวเน่าครับ ข้น เข้ากัน ไม่ได้แข็งพอดีครับใส่น้ำครับมากใจน้อยแข็งแข็งพอดี มันจะแข็งแข็งพอดีหอมข้าวคั่วครับหอมพริกป่น ขั่วไปไหม นี่ครับ ลาบเป็ดครับ สูตรสารคาม เดี๋ยวซิมประมาณครับ ซิมประมาณ พอดีครับพอดี ใส่ผักหอมลงไปเลยครับ นี่ผักหอมนี่ผักซี่จีนครับใส่เข้าไปเลย มันเข้มกับหยอดน้ำปลาหน่อย น้ำปลาเพื่อควบเข้มความนัวยังไงครับเนาะ นี่ครับ หน้าตาลาบเป็ดสารคามครับ ตักใส่จานเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับมันจะแซ่บ จัดลูกโหลดไปน้ำครับนี่ครับ ลาบเป็ดสารคามครับพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับลาบเป็ดสารคาม เสิร์ฟพร้อมครับต้มเป็ดครับต้มส้ม ใส่บักขามร้อนๆสดน้ำร้อนๆครับเข้ากับบรรยากาศครับอากาศหนาวๆเย็นๆนี่ครับพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันกับลุงอุ่นครับ ลาบเป็ดสูตรสารคามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ